สวัสดีครับนักเรียนยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ ในรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะครับในเนื้อหาสาระของวิชาเทคโนโลยี วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรนักเรียนก็คอยติดตามนะครับ สำหรับตัวชี้วัดของเรายังเป็นตัวเดิมอยู่นะครับนั่นก็คือรหัสวแหวน สี่จุดสอง ป สี่ทับสี่ รวบรวมประเมิน นำเสนอข้อมูลและสารสนเทศโดยใช้ซอฟต์แวร์ที่หลากหลายเพื่อแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันนั่นเองนะครับ วันนี้เนื้อหาที่เราจะได้เรียนกันก็เป็นในเรื่องของการนำเสนอข้อมูลด้วยโปรแกรมประมวลผลคำนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยที่เราจะไปเรียนในเนื้อหาใหม่นี้นะครับเรามาลองทบทวนในเรื่องของซอฟต์แวร์ที่เราเคยเรียนมาแล้วในสัปดาห์ที่แล้วๆมานะครับว่ามันคืออะไร ซอฟต์แวร์หมายถึงอะไรนักเรียนยังจำได้ไหมครับถ้าใครจำไม่ได้เรามาดูกันเลยนะครับ ซอฟต์แวร์มันก็คือชุดคำสั่งหรือโปรแกรมที่ใช้สั่งงานให้คอมพิวเตอร์ทำงานตามขั้นตอนนั่นเองนะครับ ซอฟต์แวร์จะแบ่งออกเป็นสองแบบ นั่นก็คือหนึ่งเลย ซอฟต์แวร์ระบบที่ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า System Software และตัวที่สองก็คือซอฟต์แวร์ประยุกต์ที่เราเรียกว่า Application Software นั่นเองนะครับ ซอฟต์แวร์ระบบเป็นอย่างไรมาดูกันครับนักเรียนมันก็คือระบบปฏิบัติการที่เป็นหัวใจสำคัญของเครื่องคอมพิวเตอร์ทำหน้าที่ในการควบคุมแล้วก็ดูแลการทำงานทั้งหมดของระบบคอมพิวเตอร์ให้ทำงานอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับ ส่วนซอฟต์แวร์ประยุกต์นั้นมันก็คือโปรแกรมหรือชุดคำสั่งที่ออกแบบมาเพื่อให้ใช้งานเฉพาะด้านมีทั้งซอฟต์แวร์ที่ใช้งานทั่วไปอันได้แก่ซอฟต์แวร์สำหรับงานเอกสารก็อย่างเช่นโปรแกรม Microsoft Word นั่นเองนะครับ อันที่สองก็คือซอฟต์แวร์สำหรับกราฟิกเช่นโปรแกรม Paint โปรแกรม Photoshop ใช้สำหรับในการออกแบบนั่นเอง อันที่สามได้แก่ซอฟต์แวร์ด้านความบันเทิงก็อย่างเช่นโปรแกรมดูหนังฟังเพลงต่างๆนั่นเองนะครับ ทีนี้ในเรื่องของการใช้งานซอฟต์แวร์ประมวลคำ การประมวลคำนั้นเป็นการนำคำหลายๆคำมาเรียงกันให้อยู่ในรูปแบบที่กำหนด และก็สามารถแก้ไขเพิ่มเติมได้อย่างสะดวกนั่นเองนะครับ โปรแกรมหรือชุดคำสั่งที่ทำให้เราสามารถทำงานกับเอกสาร แล้วก็สั่งงานต่างๆ จะมีชื่อเรียกว่าโปรแกรม Word Processor หรือโปรแกรมประมวลผลคำนั่นเองนะครับ ทีนี้โปรแกรมประมวลผลคำมันก็คือเป็นโปรแกรมที่ช่วยสร้างเอกสารประเภทต่างๆ ได้อย่างสะดวกแล้วก็รวดเร็ว อย่างเช่น สามารถสร้างจดหมาย ใบปะหน้าต่างๆ หรืออาจจะเป็นแบบฟอร์มหลากหลายมากมายให้เราได้ใช้งานนะครับ โดยเก็บในสื่ออิเล็กทรอนิกส์แทนกระดาษ ผู้ใช้สามารถเพิ่มเติมหรือแก้ไขข้อมูลที่จัดเก็บได้ โดยที่ไม่ต้องพิมพ์ใหม่ทั้งหมดนะครับ ทีนี้เราลองมาดูประเภทของโปรแกรมประมวลคำกันว่ามีกี่ประเภทนะครับนักเรียน ประเภทที่หนึ่งเลย นั่นก็คือ Word Processor นั่นเอง ประเภทที่สองก็คือ Text Editor นะครับนักเรียน Word Processor คืออะไร มันก็เป็นโปรแกรมประมวลผลคำที่ใช้ในการทำงาน ด้านการพิมพ์เอกสารที่มีความละเอียดสูงนั่นเอง อย่างเช่น สามารถที่จะใส่แผนภูมิลงไป สร้างเป็นตารางต่างๆ ใส่คอลัมน์ให้กับเอกสาร แทรกรูปภาพลงไปในเอกสาร และก็สามารถมีฟอนต์ให้เราเลือกหลากหลายมากมายนะครับ โปรแกรมที่เราใช้กันอยู่บ่อยๆเลยนั่นก็คือโปรแกรม Microsoft Word นั่นเองนะครับนักเรียน ต่อไปครับ Text Editor เป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ Text Editor ก็คือเป็นโปรแกรมประมวลคำที่มีขนาดเล็ก เหมาะสำหรับการพิมพ์ แล้วก็แก้ไขเอกสารแบบธรรมดา เช่นใส่ตัวหนาได้ ใส่ตัวเอียงได้ แล้วก็มีฟอนต์แต่ว่าจะมีให้เลือกไม่มากนักนะครับ โปรแกรมที่เราคุ้นเคยแล้วก็เห็นกันอยู่บ่อยๆ นั่นก็คือโปรแกรม Notepad นั่นเองนะครับ ทีนี้เราลองมาดูประโยชน์ของโปรแกรมประมวลผลคำกันนะครับว่ามีประโยชน์ในด้านอะไรบ้างนะครับ หนึ่งเลย ช่วยในการจัดเก็บและก็ค้นหาเอกสาร มีความรวดเร็วมากขึ้นนะครับ สอง ช่วยลดปริมาณกระดาษที่จัดเก็บทำให้ประหยัดพื้นที่ในการเก็บเอกสาร สาม ช่วยลดขั้นตอนในการจัดทำเอกสารนั่นเอง สี่ ช่วยประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายในการจัดพิมพ์เอกสาร ห้า ช่วยสร้างเอกสารให้มีความสวยงาม และสุดท้ายเลย ช่วยให้การทำงานกับเอกสารถูกต้อง และมีข้อผิดพลาดลดน้อยลงนั่นเองนะครับนักเรียน ครับสำหรับวันนี้คุณครูก็หวังว่านักเรียนจะได้รับประโยชน์ และก็มีความเข้าใจเกี่ยวกับโปรแกรมประมวลผลคำที่คุณครูได้แนะนำให้ทราบนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ จะเป็นเนื้อหาในส่วนลึกลงไปของโปรแกรมประมวลผลคำนะครับ ขอให้นักเรียนทุกคนคอยติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณครูนะครับผมแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ